สวัสดีครับ พบกับติ่งพระนะครับ คลิปนี้จะมาพูด เกี่ยวกับ เหรียญเจ้าปู่กุดเป่งรุ่นที่สองนะครับ โดยผมจะทำของรุ่นที่สองนี่ก็จะทำเป็นสองคลิปนะครับ คลิปแรกเดี๋ยวผมจะให้พอดีผมได้ไปถ่ายคลิปอ ของเหรียญของญาติเป็นเหรียญทองคำนะครับ เพราะผมผมไม่มี เหรียญนั้นก็มีราคาสูงไม่ไหวนะครับ ก็เลยขอท่านถ่ายแล้วก็ขอลง YouTube นะครับ ท่านก็อนุญาตให้ลงนะครับ ไปถ่ายทำมา เดี๋ยวผมจะให้ไปดูคลิปตัวนั้นกันเลยนะครับ จะได้เป็นแนวทางในการดูเหรียญอื่นๆต่อไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตัดเข้าเหรียญ ทองคำเลยนะครับ
ผมจะมาส่องเหรียญเจ้าปู่กุดเป่งรุ่นสองนะครับ ให้ชมนะครับ ตอนนี้มี ที่มีให้ชมนะครับ ก็จะมี สองชุดนะครับ เป็นชุดใหญ่นะครับ ชุดกรรมการใหญ่แต่ไม่ไม่ครบชุดนะครับ ตรงนี้อาจจะมีเหรียญทอง เหรียญเงิน แล้วก็เหรียญทองแดงนะครับ รมดำ ส่วนข้างบนก็จะเป็นชุดรองลงมา จะมี เหรียญ เหรียญเงินนะครับ เหรียญทองฝาบาท เหรียญทองแดง แล้วก็นวะ แล้วก็อัปปาก้านะครับ เพื่อให้ เรามีชิ้นปลามันอยู่นะครับ เหรียญนี้คือเรียกว่าสุดยอดของรุ่นสองนะครับ ก็คือเหรียญทองนะครับ เรามาส่องเหรียญทองกันเลยนะครับ หยิบชิ้นปลามันกินเลยนะครับ หัวกับหางเก็บไว้ นะครับ มาดูกัน เหรียญทอง สุดยอดของเจ้าปู่รุ่นสองนะครับ นะครับ ความเป็นทองสวยงามมากนะครับ ข้างหน้าหลัง ดูครับ เลขหกสิบสามนะครับ ชุดชุดนี้เขาจะมาเป็นชุดเลยนะครับ เนี่ย เนี่ย ดูนะครับ เหรียญนี้ก็ จะเป็นหกสิบสามเหมือนกันเห็นไหมครับ เลขหกสิบสามเหมือนกันเลย หกสิบสาม อ่าหกสิบสามเลขเหมือนกันเลยครับชุดมาของเขาเลยนะครับ สามเหรียญเนี้ยเลขหกสิบสามเหมือนกัน เพียงแต่ว่าคนละเนื้อเฉยนะครับ เพียงแต่ว่า ไม่ไม่ได้ครบชุดนะครับ ผมเห็นมา พระ พระที่มา อ่ามาไลฟ์ในวันนี้ครับ ไม่ใช่ของผมนะครับ ผม ได้ความอนุเคราะห์จาก ลูกพี่ลูกน้องนะครับ ท่านก็ เห็นว่าผมมีความตั้งใจในการทำ YouTube ก็เลย อนุเคราะห์เหรียญมาให้ส่องดูนะครับ ก็ขอบคุณท่านมากด้วยนะครับ และที่นี้ เรามาดูเหรียญทองต่อนะครับ สุดยอดนะครับ ของเหรียญเจ้าปู่กุดเป่ง โอเคนะครับ เพราะว่าเราดู หน้าหลังเนี่ย เป็นรูปธรรมดาโอเคแล้วเรามาดู สองกล้องดูกันนะครับ นะครับ ความชัดเจนของพิมพ์นะครับ เส้นที่หน้าท่านครับวิ่ง เหรียญทองนี่คือ เจ้าแห่งเหรียญนะครับ เวลาเขาปั๊มเนี่ยครับเขาก็จะปั๊มตามเนื้อ ไล่ไปเนื้ออ่อนไปสู่เนื้อแข็งนะครับ เหรียญทองนี่ เจ้าปู่กุดเป่งนะครับผมเคยเห็นเหรียญหนึ่งเป็นเรียกว่าเหรียญตะกั่วเนื้อตะกั่วด้วยแต่ไม่มีในโบชัวแต่ผมได้ถามคนจัดสร้างว่าเนื้อตะกั่วมีไหม ท่านว่าเป็นเนื้อตะกั่วลองพิมพ์พิมพ์มาร้อยองค์นะครับ ผมเคยเห็นอยู่องค์หนึ่งแต่เสียดายว่า ไม่ได้เช่าหาไว้นะครับ เป็นสุดยอดเหมือนกัน หลังจากพิมพ์เนื้อตะกั่วแล้วเขาก็จะมาพิมพ์เนื้อทองนะครับ อ่าเนื้อทอง เนี่ยตรงตรง ความไหลของเขาก็จะเป็นริ้วเป็นริ้วนะครับ เป็นริ้วเป็นริ้วเป็นริ้ว โคตรนะครับ อ่า เนื้อทองราคานี้เขาก็จะ ปั๊มเนื้อพิเศษอื่นๆลดหลั่นกันไปนะครับ เป็นเนื้ออัปปาก้าเนื้อฝาบาทไปนะครับ มาดูความขยายเจาะเข้าไปอีกนะครับ นิดหนึ่งนะครับ อ่า ให้ความชัดเจนชัดเจนเพิ่มขึ้น นะครับเส้นขีดเส้นอะไร เนื้อ ยิ่งอ่อนความคมชัดของพิมพ์ต้องมากที่สุดนะครับ เนื้อทองคือ ต้องมีครบทุกรายละเอียดนะครับ ของบล็อกนะครับเหรียญเจ้าปู่นี่ใช้บล็อกเดียวนะครับ ไม่มีเป็นแบบหน้าแก่หน้าหนุ่มไม่มีนะครับ ใช้บล็อกเดียวทั้งหมดเลยต้องเหมือนกัน นี่คือเหรียญต้นแบบนะครับ เหรียญทุกเหรียญครับ เหรียญแท้ก็ต้องเหมือนทองเหรียญทองหมดครับทุกเหรียญเลยนะครับ เป็นต้นแบบนะครับ ผมจะมาดูจุดจ่ายตังค์อีกอย่างตัวหนึ่ง อยากให้ดูนะครับ อ่า นี่ครับ เหรียญเจ้าปู่กุดเป่งนี่อ่า ใช้ ไม่ได้ใช้คนแกะนะครับ แต่ว่ามี ใช้เครื่องในการแกะนะครับ เครื่อง แล้วก็เข็มที่แกะเนี่ยน่าจะเป็นเบอร์ใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ จะไม่ตรงหลังคาโบสถ์ก็ไม่ smooth ลงไปเลย จะเป็นชั้นๆๆๆนะครับ แต่ว่า ก็เป็นจุดตำหนินะครับ เห็นไหมครับ เส้นอะไรยัง ไม่ได้เรียบนะครับ เส้นไม่ได้ไม่ได้เรียบ ความเป็นเป็นชั้นๆชั้นๆมีขีดเล็กๆน้อยๆนะครับ นั่นคือเป็นจุดจ่ายตังค์ของผมเลย ก็คือตัวหนังสือนะครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือมันกับมีเกล็ดนะครับ เห็นไหมครับ ใต้สระอูมันมีเกล็ด เนี่ยเหรียญแท้ต้องเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ย ทุกเนื้อด้วยนะครับ ต้องมีอย่างนี้ตัวหนังสือต้องมีเกล็ดนะครับ เหมือนกับมีเกล็ดอ่ารุ่นแรกมังกรมีเกล็ด รุ่นสองตัวหนังสือมีเกล็ดนะครับ นี่นะครับ เป็นเกล็ดเป็นเกล็ดอยู่ นี่ สุดๆสุดๆครับ สุดๆเหรียญนี้ สุดๆมาก นะครับนี่นะ รอยคุขะคุขะ ยอดอ่าสุดยอดนะครับ มีเกล็ดนะครับ ข้างข้างหลังตัวหนังสือต้องมีเกล็ดนะครับ เนี่ยจุดจ่ายตังเลยนะครับ อ่า ผมมาดูพาไปดูข้างหน้า ตัวหนึ่งที่เป็นตำหนิของพิมพ์นะครับ ตำหนิของพิมพ์ครับ ถ้าเนื้อทองมีทุกเหรียญต้องมีนะครับ ตรงคอควายคำว่าแค้วนี่ มีขีดลงมาครับ จากขอบเหรียญลงมาจรดตัวคอควายทะลุลงมาข้างล่างนะครับ ตรงเนี้ย นี่ตรงหน้าคอควายก็ต้องมีขีดเล็กๆนะครับ เหรียญแท้ต้องมีนะครับ เหรียญแท้ต้องมีเลยนะครับ โอเคนะผมว่าน่าจะครบถ้วนในส่วนนี้แล้วนะครับ เนี่ย มาดู มาดูเนื้อเงินบ้างนะครับ เนื้อเงินก็จะเป็น ตัวที่ ปั๊มถัดมาจากเนื้อทองนะครับ เนื้อเงินปั๊มทองเสร็จก็มาปั๊มเงิน เพราะว่า อ่อนเป็นระดับสองนะครับ ของเนื้อครับ ทองมาก็มาปั๊มเงินต่อนะครับ ดูเนื้อเงินนะครับ ความคมชัด เรียกว่าสูสีกับทองเลยครับ แทบจะไม่แตกต่างกันเลย มาดูตำหนิพิมพ์ ที่ผมว่ามีขีดนะครับเห็นไหม ตรงใต้คอควายจะมีขีดอยู่นิดหนึ่ง ตรงหัวต้องขีดจดลงมา เหรียญเนี้ย ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ว่า เป็น เหรียญที่ สร้างพร้อมกันครับกับเหรียญนี้ เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้เอาเข้ากล่องไว้ พอเงินถูกอากาศมันก็ออกเป็นสีดำนะครับ เห็นไหมครับอ่าเห็นไหมครับ ขีดตัวขีด หัวคอควายคำว่าแค้ว ขอบเหรียญลงมาจรดคอควายครับ ใต้ ใต้ตรงคอควายก็จะมีขีดอยู่เล็กๆ ขีดตรงนี้ อ่า เนี่ยครับ ตำหนิของพิมพ์ ทุกเหรียญต้องมีนะครับ อ่า ดูหน้าตาของท่าน ขีดเล็กๆๆๆๆ ตรงเนี้ยจะมีริ้วๆเหมือนคลื่น ตรงบ่าของท่านนะครับ ริ้วๆริ้วๆเหมือนคลื่นนะ มาดูข้างหลังเหรียญ ดูที่ผมชี้จุดตายว่าตรงสือต้องมีเกล็ดนะครับ เห็นไหมครับ สระอูมีเกล็ดเห็นไหมครับ สือมีเกล็ด เห็นอย่างนี้แท้เลยนะครับ เพราะว่าเก๊ทำไม่ได้แน่นอนครับ มือต้องใช้เครื่อง เครื่องพอพอถอดมามันไม่ออกไงครับ ถามว่ามือแกะ มือก็แกะไม่ได้ มันเป็นลักษณะของเครื่องที่เขาทำนะครับ แต่ว่ามันก็เกิดเป็นตำหนิอย่างนี้ขึ้นมา ถอดพิมพ์ไม่ออกนะครับ ถอดพิมพ์ไม่ออก แกะเอามือแต่งพิมพ์ก็ไม่ได้ ไม่ ไม่แต่งได้ถึงขนาดนี้ใช่ไหมครับ มีเกล็ด อ่า มาดู เห็นไหมครับ มันจะเป็นชั้นๆ ชั้นๆ ชั้นๆ ใช้ ใช้เข็มเบอร์ใหญ่ เครื่องใช้เข็มเบอร์ใหญ่ในการแกะ ความละเอียดเลยไม่ได้สูง แต่ว่ามันก็เป็นตำหนิของพิมพ์ที่ดีเลยครับ ทำให้เราเห็นเหรียญแท้ดูง่ายนะครับ ดูง่าย ดูง่าย ชัดเจน ชัดเจนนะครับ โอเค มาดู มาดูเนื้ออื่นกันบ้างที่ผมว่าทุกเหรียญต้องมี ทุกเหรียญต้องมี อ่า เหรียญไหน มาดูเหรียญนี้ เหรียญนี้ดีกว่า เหรียญนี้ชุดใหญ่เลยนะครับ เหรียญชุดใหญ่ เบอร์หกสิบสามเนี่ยดู เหรียญนี้มีไหมตำหนิพิมพ์นะครับ มาดูกันนะครับนี่นะครับ ไม่มีนะครับ เกล็ด เกล็ดไม่ขึ้นนะครับ ถามว่าแท้ไหม แท้ครับ เป็นชุดเดียวกัน หกสิบสาม ต่อโค้ดมาได้มาจากชุดเดียวกัน ชุดกรรมการใหญ่ แต่เกล็ดไม่มี เพราะว่าไงครับ มันละเอียดมาก ผมใช้ของนิคอนนะครับ ตัวนี้ส่องลงไปเนี่ย นิคอนนี่ความขยายนี่คือสุดยอดแล้ว ของความขยาย สิบเอ็กซ์ นะครับ นิคอนไซส์นะครับ อ่า ส่อง ส่องค่อยจะเห็นนะครับ ตัวเนี้ยเป็นของก๊อป ดี แปดสิบ ตัวเนี้ยส่องดูไม่เห็นนะครับเนี่ย มันละเอียดมาก แทบจะไม่เห็นนะครับเนี่ย เห็นอยู่เล็กๆ ถ้าเอาไซส์ส่องจะชัดขึ้นมา ไซส์ส่องค่อยเห็น หรือว่าเป็นนิคอนนะเห็นไหม จะเห็นเกล็ดเลยชัดเจน เหรียญ เหรียญตรงนี้เหรียญทองแดงไม่เห็นนะครับ ทำไมเหรอครับ ถามว่า อ้าว ถ้าผมว่าเหรียญแท้ต้องมี ถ้าไม่มีกี้เหรอ ไม่ใช่นะ เพียงแต่ว่าเราสันนิษฐานได้ว่า มีนิดๆหน่อยๆ แต่สันนิษฐานได้ว่าเพราะว่าปั๊มนะครับ พอปั๊มบ่อยๆบ่อยๆมันสึกนะครับ ตัวปั๊มก็สึกๆลงไปเรื่อยๆ ตัวเกล็ดรายละเอียดที่เล็กๆน้อยๆเนี่ยก็จะหายไป เห็นไหมความ ความก็เริ่มเบลอไปเรื่อย เริ่มเป็น อ่า เริ่มความเป็นชั้นของ อ่า เป็นชั้นเป็นอะไรเริ่มไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เกล็ดก็ไม่เห็นนะครับ ก็เริ่มหายไปนะครับ มาดูตรงคอควาย อ่า คอควายหน่อย ยังไม่ค่อยเห็นเลย ควายก็จะไม่มีนะครับ เพราะว่าพวกตำหนิพิมพ์ที่มาจากช่วงแรกๆ พอปั๊มไปหลายๆเหรียญเป็นหมื่นเหรียญเงี้ย มันก็จะหายไปนะครับ บล็อกก็เริ่มสึกไป สึกก็จะหายนะครับ มาดูไม่มีนะครับ เหรียญอันนี้เหรียญฝาบาทนะครับ นะครับ จะต่างกับเหรียญทองเลยนะครับ เหรียญทองรายละเอียดจะคมกิ๊บ คมกิ๊บคราวนี้มาดูนี้ก็จะเริ่มเบลอๆเริ่มเลือนๆนะครับ ดูเหรียญทอง เหรียญทอง นะครับ ต่างเทียบกันใกล้ๆนะครับ เทียบกันใกล้ๆเหรียญฝาบาท ฝาบาท เหรียญทองนะครับต่างกันนะครับเริ่มเบลอฝาบาทนี่เหรียญทองต่างกันดูข้างหลังนะครับมาดูข้างหลังที่ผมเป็นเกล็ดแท้เลยเป็นเกล็ดนี่เบอร์เลยไหมครับเลอะไปเลย พอพิมพ์หลังๆเข้ามาเนื้อยิ่งแข็งพิมพ์หลังๆเริ่มสึกไปแล้วหายไปหมดเลย เกล็ดจะหายไปหมดเลยนะครับ ถามว่าแท้ไหมแท้นะครับแท้ แต่ว่าพอปั๊มไปเยอะๆอย่างเงี้ยบล็อกสึกไปอ่ามีความเห็นเป็นยังเป็นเหลือเป็นชั้นเป็นชั้นอยู่แต่ก็ว่าไม่ชัดเจนเหมือนกับเหรียญทองนะครับความคมชัดความโอเคนะครับเป็นวงกว้างอีกทีนึง โอเคนะครับ สวยงามมากๆนะครับ ความคมชัดของเหรียญนะครับ ก็จะมีเนื้อเงินกับเนื้อทองนี่ครับ ที่สูสีกันมาก อ่าความคมชัด ผมเจอเนื้อเงินนี่ก็เลย โอ้เป็นไปไม่ได้ต้องเช่าหานะครับ ราคาก็อยู่แค่หลักร้อยเองนะ หลักพันนะครับ หลักพันบวกลบแล้วกัน เหรียญเงินเนี่ย เหรียญทองนี่ก็โอ้ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะตอนนี้ยังไม่เคยมีปรากฏในการซื้อขายเหรียญทองกันนะครับ หรือมีแล้วไม่ออกสื่อก็ไม่รู้นะครับ เหรียญทองเนี่ย ไม่รู้ราคาเลยประเมินไม่ออกนะครับ ประเมินไม่ออกเลยว่าเท่าไหร่แต่หลักหมื่นแน่ๆแค่ตอนนี้ทองณปัจจุบันนะวันนี้ที่ผมไลฟ์ก็สามหมื่นหก สามหมื่นห้านะครับ นี่ก็น่าจะบาทกว่าๆได้ซ้ำนะครับเนี่ย เหรียญเนี่ย สี่ห้าหมื่นแล้ว แค่ราคาทองนะครับ โอเคนะครับผมว่าการไลฟ์ครั้งนี้ก็น่าจะล่วงเลยเวลามามากแล้ว ไม่รู้จะตัดต่ออะไรได้แค่ไหนครับ โอเคครับ หมดแค่นี้ก่อนนะครับ จะดูคลิปประเสริมด้วยประกอบกัน